เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่จุดจำลองขั้นพื้นฐานของพี่ธีเขาทำยังไงจะก้าวข้ามผ่านไปได้นะ เราก็ต้องมาดูกัน บอกเลยว่าไม่ง่ายเลยสำหรับพี่ธีในช่วงแรกๆนั้น เราเคยผ่านสนามการลอง แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะ เพราะว่าเด็กแต่ละคนความกล้าความสามารถความกลัวนั้นจะไม่เท่ากันเลยจริงๆ บางจุดที่เรามองว่ายาก เขาก็มองว่าง่าย บางจุดที่เรามองว่าง่าย เขาก็มองว่ายาก หลายๆ ครั้งจนเรามาสังเกตว่า ลูกเรานี่คือเขาได้หรือเปล่าความสูงสรุปแล้วพี่ธีน่าจะกลัวความสูงนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะทุกคน <laughs> อยากจะบอกว่าอ่ะเราก็เรียกเราก็เชียร์แทบนะ ไม่รู้ว่าจะอะไรเล็ดออกมาเราก็ไม่รู้ ณจุดที่เรามองอยู่ที่เราเห็นนั่นแหละค่ะ จุดนั้นพี่ธีเริ่มขาสั่นแล้วค่ะ พี่ธีบอกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับมีไม่ไหวจริง ๆ คืออยากจะลง แต่คุณแม่ก็ไม่อนุญาตให้ลงนะ ก็เลยมีเจ้าหน้าที่นะคะเขาขึ้นไปดูให้ ว่าแต่ความสูงเนี่ยคุณแม่ก็สังเกตมาตั้งแต่พี่ธีเด็กๆแล้วค่ะ เวลาที่เจอสไลเดอร์ที่สูงๆชันมากๆอ่ะพี่ธีเขาจะไม่กล้าลงมาแล้วก็จะไม่กล้าเล่นเลย แต่ถ้าหากว่าเป็นสไลเดอร์แบบความสูงไม่มากพี่ธีเขาก็จะชอบเล่นค่ะ จุดที่หนึ่งผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูจุดที่สองจุดที่เราจะเริ่มสไลด์ตัวลงมานั่นแหละพี่ธีก็ใช้เวลาตรงนี้สักพักเหมือนกัน จุดแรกผ่านไปละ จุดที่พี่ธีปีนป่ายขึ้นไป และนี่ก็คือจุดที่สองที่พี่ธีจะต้องนั่งประจำที่ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา สไลด์ลงมานั่นเองค่ะ แต่ว่าจุดเนี้ยนั่นแหละเป็นจุดที่พี่ธีทำใจระยะหนึ่ง เชื่อไหมว่าจุดเนี้ยถ้าคุณแม่อนุญาตให้ลงหรือว่าอาอาลงมาลงมา พี่ธีเขาจะรีบลงมาทันทีเลยค่ะ แต่ปรากฏว่าล่าสุดคุณแม่ไม่ยอมแล้วค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะต้องก้าวข้ามความกลัวของพี่ธีนั้นให้ได้ในเรื่องของความสูง นี่คือการนั่งที่ยังไม่ถูกวิธีนะคะทุกคน อย่าไปทำตามนะ วิธีนั่งที่ถูกวิธีขาจะต้องชิดกันค่ะ มือจะต้องเกาะที่อกทั้งสองข้าง ด้วยความว่าในสนามที่เล่นนะคะเสียงดังเหมือนกันนะ คุณแม่พูดขึ้นไปพี่ธีเขาก็ไม่ค่อยได้ยิน เรียกได้ว่าความสูงนั้นก็คือน่ากลัวจนพี่ธีไม่ได้ยินอะไรเลยเวลาที่คุณแม่พูดหรือเจ้าหน้าที่เขาพูดณเวลานั้นเข้าใจเลยค่ะ ความกลัวจะทำให้เราไม่ได้ยินเสียงใดๆเลย เรารู้แต่ว่าเราได้ยินแต่เสียงหัวใจตัวเองเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ <laughs> เป็นแบบนั้นแน่นอนค่ะ ไม่มีสมาธิ เวลาที่คนตะโกนเรียกว่าต้องนั่งแบบนี้นะค่ะ ชิดแบบนี้นะทำแบบไหนนะ พี่ธีไม่ได้ยินหรอกค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหมทุกคน พี่ธีอ่ะไม่ยอมลงแล้วลงไม่ได้จริงๆ ทั้งๆที่คุณแม่ก็ยืนรอรับอยู่ข้างล่างนะ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีเนี้ยอีกไม่กี่เดือนอีกสองเดือนพี่ธีก็จะครบ สิบเอ็ด ขวบเต็มแล้วค่ะ เนี่ยค่ะยังกลัวความสูงอยู่เลย เรารอดูกันว่าพี่ธีเขาจะลงได้เมื่อไหร่นะคะทุกคน อุ๊ย เอาจริงๆสถานการณ์จริงอ่ะคุณแม่ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แบบทีลงมาเลยนิ่งๆขาชิด แต่พี่ธีก็ไม่ได้ยินเสียงที่คุณแม่เรียกบอกเลย ทุกคนเห็นไหมคะพี่ธีปาดเหงื่อแล้วปาดเหงื่ออีก นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณแม่ต้องการอยากละลายพฤติกรรมความกลัวความสูงของพี่ธีผ่านไปสามนาทีแล้วค่ะพี่ธีก็ยังลงไม่ได้นะจุดตรงนั้น ตั้งแต่เริ่มปีนขึ้นไปจนถึงณจุดนี้ผ่านไปแล้วค่ะสามนาทีสิบสี่วินาที พี่ธีจะลงกี่โมงเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันค่ะว่า ลงกี่โมงอ่ะแล้วค่ะเริ่มขยับแล้วไปแล้วค่ะทุกคน ขอแสดงความยินดีกับพี่ธีด้วยนะคะ ก้าวข้ามความกลัวไปแล้วขั้นพื้นฐานค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปด่านที่มันสูงกว่านี้ด้วยนะ